ตอนจุดเทียนด้วย
ไปแล้ว
เนี่ยกำลังจุดเทียนวันเกิดเจ้านายนะจ้าสะใภ้จ้ามึงถ่ายเค้กสิว่ามาถ่ายคนทำไมฮะ สะใภ้เจ้านายจ้าเกิดมาไม่เคยจัดวันเกิดให้ใครเลยเนี่ยคนแรกนะมึง กูจัดครั้งแรกนะเนี่ยกูเพิ่งจุดเทียนให้เขาเนี่ย
มือไม้กูสั่นหมดเลย
โอ้
ก็เทียนมันไม่ติดอะได้เทียนอยู่
เออแม่ง
จุดใกล้ๆตรงนู้นนะมันไม่มีลม
อู้ตกใจหมด
เอาเยอะมันมันแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็ติดแหลกก่อน ให้มันติดก่อนค่อยเข้าไปปุ้ยเปิดประตูเลยปุ้ย
กี่ดอก
พี่ไปเปิดประตู
ปุ้ยเปิดประตูไปเลยเขาเปิดประตูเลยมันจะติดหมดแล้วอะ
แม่หนูซื้อของมาให้อย่างเงี้ย
แม่จะ happy birthday เข้าไปเลย
แม่จ๋า
happy birthday เลยไง
แม่
บอกให้ไปเรียกก่อนทำไมก่อนที่เทียนกูจะดับ
ปุ้ยเอง
สาเชี่ย
เปิดประตูให้หน่อย แม่นอนยัง
อุ้ยดับอันนึงไอ้สาอันนึง
แม่เปิดประตูให้หน่อย
เชี่ยไม่มึงกูเลย
นอนยังจ๋า
กูบอกให้เปิดประตูตั้งนานเทียนดับแล้ว ก่อนที่เราจะได้
เฮ้ยเฮ้ย ช้าๆไปเลยช้า
เขาเปิดแล้วยัง
เลิกงานแล้ว
เขาเปิดประตูยังเทียนมันมอดแล้ว
เปิดประตูให้หน่อยครับ
ปุ้ยก็บอกให้โทรใส่ตรง ตายแล้วไม่แล้ว
แม่เปิดประตูแล้ว
Happy birthday to you Happy birthday to
Day to you
you
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you
ขอให้แม่มีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงค่ะแม่เป่าเทียนอธิษฐานเลยค่ะแม่
สุขนะคะ เป่าเลย สุขภาพละเอ้
ร่างกายแข็งแรงนะแม่นะ
ย
พวกหนูก็อยู่กับแม่แหละแม่ทำใจให้สบายนะดูแลร่างกายก็ไปอยู่ด้วยกันนั่นแหละแม่แม่ไม่ต้อง
Happy birthday ค่ะ
โอเค
Happy birthday
แม่มีความสุขมากๆจ้ะแม่
อ่ะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนมค่ะกินบำรุงร่างกายจ้า
อันนี้พวกหนู
Happy birthday ค่ะรวม
รวมๆกันออกแม่แม่แม่ไม่ต้องเครียดนะหนูอยากให้แม่สบายใจไงให้แม่ทำใจให้สบายเพราะว่ายังไงแม่ก็กลับร้านอยู่แล้วพวกหนูก็ต้อนรับแม่อยู่แล้วแม่
Happy birthday รอวันแม่กลับเข้าไปนะ
จ้าโอเค แม่ไม่ต้องคิดอะไรมาก อ่าพวกหนูก็
มาหมดเลย
รู้อยู่แล้วมัน
เอ้ย Happy birthday ค่ะหกสิบเต็มแล้วแม่จ๋า
ใจหกสิบเต็มแล้ว
เอ้ย เอ้
แม่จะกินไหม
ย ให้กันตัดให้
เออลืมไป
เออ
โอเคงั้นให้คุณนายพลอยเขาอยากกินแต่โนมากินได้แม่
นี่นม กินได้แม่ดีหน้า
ซื้อมาสุขภาพ
จ้า จ้า
ขอบคุณค่ะแม่
เฮงเฮงรวยรวยร่างกายแข็งแรงอ่ะ
สุขภาพแข็งแรงนะคะแม่ให้มังปังรวยๆแม่โชคดีตลอด
เออนมไม่เอานมไว้ให้แม่เลยไม่เอาอันนี้แม่ไว้
แม่แม่ไว้ใส่บาตรแม่ไว้ใส่บาตร
ไม่กินก็ใส่บาตร
แม่ไว้ใส่บาตรเพราะว่านมนี้แม่กินได้เพราะแม่เอาไว้ใส่บาตรแทน
โอเค เดี๋ยววันเสาร์เจอกันแม่จ๋าเดี๋ยววันเสาร์เข้ามาเล่นด้วย มันมืดแล้วไปแล้วนะ